แต่กำแพงแรกเราแปะเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งอยู่ดีอะเดี๋ยวใช่ไหม
วิ่งดิพี่
เออก็ต้องแปะก็ต้องแปะมุมอ่ะแปะเสร็จแล้วให้ให้อีกคนนึงแอบมุมรอแล้วก็เข้าแล้วก็เขาทำเขาทำอีกรอบนึง
เออเอออย่างนั้นได้
อืมแต่ห้ามเหยียบระเบิดแค่นั้นเอง
เป็นเลนหน่อยครับ
เห็นอยู่บนลูกคนหนึ่งอ่ะ
พี่ตั้มพี่ตั้มอยู่นู่นแล้วเหรอ
ตามเร็วว่ะ
ฮะ
โอ้โห
แม่งพี่ตั้ม
ไหว
เออปุ๊บ
มันอยู่บนลูกมองมาทางทางทิศเหนือ
โอ้โห
เสียงรถ
โอ้โหเหี้ยจบละ
เสียงรถหลังพี่
เอาไว้เอาไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
มันไป
ขับไปไหนอ่ะ ขับไปไหนวะ
ไม่ไปทางบ้านเรา
ไปทางบ้านเราเชื่อวะ
ใช่
จิบหายแล้ว
ที่บ้านมีเหลืออีกกี่คนอ่ะ
เออ
เฮ้ยใช่ใช่มันขับ
ขับไปทางบ้านขับไปทางบ้าน
ใช่มันขับไปทางบ้านเรา
ต้นไม้แป๊บนึง
ขับขับขับไปขับขับไปทางสะพานไอ้สะพานสะพานสี่ศูนย์จะตัดไปทางหลังบ้านเราอันนี้
ไปตรงเลยไปตรงเลยไปตรงเลย
พี่กลับบ้านนะ
ได้ได้ได้
แล้วโกซีโฟมแล้วไอ้โจ
มาเลยมึงมึงมากูแล้วให้คนที่บ้านเล่น
เออ
มีหนูกับพี่มอสสองคนพี่มอสอยู่บอ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวน่าจะได้หักคอกลับบ้าน
ไม่ไม่ไม่
ใช่มันมันไปบ้านเรานั่นแหละพี่ตั้มมันมันไปทางถนนถนนนั่นเลยมันเปิดเปิดมีไป
โอ้ยอีเดเมนเต็มเหรอ
เอ้าเฮ้ยเฮียมันมาแล้ว
เอา
มันมาแล้วมันมาแล้วอยู่กู
ที่ไหน
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้มึงบึ้มบ้านนะ
ยื้อไว้แคปไปแคปแคปไป
ตาย อี เอฟ
อ้าวไม่ใช่
อี เอฟ มา เจอรถเจอรถเจอรถ
อ้าว
ยิงประตูยิงประตู
ระเบิดระเบิด
อุ้ยอุ้ยตายตายมามาเต็มเลย
อี เอฟ เลทใช่ไหม
อี เอฟ มา
อ้าวถ้าไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวดิเอาไงอะ
ไงกูกูต้องเข้าไหม
เข้าดิเข้ามาดิ
เข้า
เข้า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 
เข้าเลยอยู่ในที่อยู่แล้วเข้ามาเลย
ก็คือผมเอาซีโฟมาแล้วไปขอบึ้มก่อนกลับแล้วกัน
เออ
เออไป
แจ้งเลทยัง
เลย
แจ้งเลทยังโอ้แต่ว่าแต่ว่ามุมนี้มันเป็นป้อมขึ้นหรือเปล่าวะ
อืมมันเป็น
ปิดก่อนดิ
ป้อม
แล้วแล้วเราจะระเบิดมุมอ๋อมุมนี้แล้วเราก็วิ่งไปแอบโอเค
มุมป้อมป้อมผมยิงได้พี่ที่อันนี้อย่างเดียว
แกโดนยิงแกโดนยิงแกโดนยิงไอ้เหี้ยรู้สึกทุบกองอยู่
มาแล้วมาแล้วทิศใต้เห็นวิ่งมาคนนึง
สู้นะ
เดี๋ยวจะตายแล้วก็กลับแล้วเออตายแล้ว
เอาที่แบบแบบอันนี้ไปเลยแบบวางแบบวางเสียบลงไปเลย
ตาตาดูที่บนบนหอเนี่ยมันขึ้นไหม
ไม่มีใครเลยพี่ลูกไม่มีเลย
พี่กดเอ็มหน่อยพี่เป้
กูตกใจ
เรายิงกับไม้ไง
ทิศเอ็นป่าวะ
พี่เป้อยู่อันนี้รั้วรั้วทางทีเอ็นอี
อืม
เยี่ยมาบ้ามา
เสร็จกลับบ้านครับไอ้เหี้ยปล่อยซ่อม
ไม่บอกแขนกูไงแขนกูไงแขนกูไงเสร็จกูยิงเอาของ
คนอยู่บ้านบนบนรูป่ะดูอ่ะนะ
จำ
ในที่หนึ่งมีอยู่
แก๊ปที่ไปหลบดิ
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งกับตรงนี้เดี๋ยวตายแล้วรีบกลับบ้าน
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยกูตายกูตายเชี่ยเอ้ยมันมี
ลบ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 
เฮ้ยบึ้มบึ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมันบึ้มบ้านแตกแล้วแตกแล้ว
ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
บ้านเราแตกโดนซีโฟ
อุ้ยตายว่ะมันเข้ามาตัวนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ตั้มอยู่ปะพี่ตั้มอยู่
หลังวิ่งกลับบ้านอยู่เนี่ย
บุกมาบุกมา
เราบุงงูบุงงูบุงงู
อ๋อ
วิ่งอยู่
ไปเลย
มันมันแตกฝั่งไหนอะ
แตกฝั่งไม่รู้ได้ยินเสียงอย่างเดียวพี่ตายก่อน
ฝั่งใต้ฝั่งใต้ฝั่งใต้นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งกว้างอย่าวิ่งกว้างจะมีเจระเบิดมีต่อปะ
เชื่อไม่ไม่มีแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเฉย
บ้านก็โดน
กลับแล้วนะ
กลับเลยกลับเลย
เอากลับเลยครับนี่รถเลยอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเท่าต่อที่แตกเลยนะเนี่ย
พี่
มันมาแล้ว N E N E N E
เปิดประตู
เปลี่ยนชื่อตี้แล้วบอกว่าเพราะรถคันนั้นก็มาทางบ้านเรา
รู้หรือเปล่าบ้านมันโดนเนี่ย
โอ้โห
เข้ามาแล้ว
แตกบ้านแตกกำแพงสองชั้น
สองชั้นแล้วสองชั้นแล้ว
ไปกลับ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 
วิ่งหาระเบิดมาไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งอีเอมันกำลังแตก
อุ้ยโดนยิง
โอ้ยไม่วางระเบิดกันเลยว่าไอ้สัตว์เด็ดหัวแล้วไอ้เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยจะได้
ไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
โอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยบ้านแตกได้
มามาเคาน์เตอร์มันป่ะ
สองชั้นแล้วเฮ้ย กลับโดนกลับโดน
พี่ไปบึ้มรถมันนะรอบนึง
มันเอารถมาชิดกำแพงชิดทิศใต้ครับ
มันมีรถอีกคันนึง
เอาซีโฟขึ้นบินออกมาบ้างมันป่ะ
น่าจะพวก พี เอ็น มามามาน้องน้องไม่ไหวแล้วน้องน้องไม่ไหวแล้วเอา
ไปไปไป
เรียกพี่มอสดิเรียกพี่มอสหน่อย
แตกแตกดูใบบอย
เปิดร้านของแล้ว
บึ้มรถมันแล้ว
โอเคพี่ไม่ได้เข้าหรอกไม่ได้เข้าหรอก
ไหนที่ไหนที่ไหนบอก
ใต้ที่ใต้แตกที่ใต้แตกสองชั้น
เนาะ
ที่เจอที่ที่ผมเจอมันอ่ะ
หารั้วก่อนไหมหารั้วชั้นในก่อนปะ
มีซีโฟแน่เลย
ใครว่างอ่ะหารั้วชั้นในก่อน
มาแล้ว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 
พี่พี่คุมเลยหนูไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุมให้
ตายเอฟ
เออ
อีเอฟพิตี้ไหนวะมึงรู้จักกูเหรอเนี่ย
มามา
ที เอ็น ที พวกมันคือ ที เอ็น ที นี่แหละ
อ๋อเหรอ
อืม
รอแป๊บนึงนะไม่มีกระเป๋า
ต้นไม้ต้นไม้ เอ ดับเบิลยู
เห็นแล้ว
ใช่
มีสไนนะมันมีสไนอยู่นะพี่ระวังด้วย
เห็นแล้วบนบนบนป่า เอส ดี
พี่อยู่ E นะ ใส่เกราะไม่ใส่หมวก หาไฟในอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโล่งโล่งโล่งแล้ว
ที่ไหน
อ่าทางทิศ เอส อี พี่
แล้วพี่ดักยิงระหว่างทางแล้วกัน
อ่าที่ต้นไม้คู่อ่ะ
ผมมาแล้วครับทุกคน
เฮ้ยปั่นปวด
ผู้เสียดายบ้านหลังนั้นเปล่าพี่เป้เนาะ
เอ อเชื่อเว้ยใครโดดร่มใครโดดร่ม
คนโดดร่ม
พวกมันนะดิ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว
ดึงจับ
ตรงตรงหน้าพี่ตั้มเลยมีคนโดดร่มอ่ะ
เอ้ยหน้าพี่มีคน
มีชนาย
ใช่อยู่อยู่ข้างหน้าผมอยู่ข้างหน้าผม
ดึงอ่ะพี่ดึงอ่ะพี่เล่นยากมากเลยตอนเนี้ย
ตายตาย เอฟ วาย
เฮ้ย
มามาอีกตัวพี่ใต้มาอีกตัว
เจอที
ไอตัวไอตัวที่อยู่ข้างหลัง
ไอตัวชายป่า
มีสองตัว
ถ้าถ้าถ้า
เอ ดับเบิลยู
เรารีบเคลียร์
นะ เอ ดับเบิลยู นะผมอะ
มีมีสองตัวนะพี่ตั้มเมื่อกี้ยิงตายไปแล้ว
โอเค
ผมเล่น เอ ดับเบิลยู อยู่นะตอนนี้พี่
พี่ขวามือพี่คนนึง
ใช่ใช่ใช่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ในพุ่ม
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
มันขอที่กูอยู่วะ
ตายตาย
สวย
สวย
พุ่มแล้วไงวะไอสัตว์ร้อยนัด ไอสัตว์เดี๋ยวก็โดน
ต้นไม้ เอ ดับเบิลยู นะผมอยู่ต้นไม้ เอ ดับเบิลยู นะ
ไม่เห็นชื่อต้านะอย่ายิงไอ้ต้านะ
อ่า
ผมอยาก
เอ ดับเบิลยู ใช่ไหม
ใส่หมวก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 
เอ ดับเบิลยู ใช่ไหม
ใส่หมวก เอ ใช่ใช่พี่
โอเค
ผมยิงไม่ได้ตวงละเมื่อกี้นะแม่งกำลังตั้งเตียงเลย
มันกำลังมันกำลังสร้างเว้ยมันกำลังเซตแล้วพี่ไปเจอพอดี
เชื่อมกับคนเห็น
ไอ้โจไปต่อโจ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
แวบอี
อีตรงๆเหรอพี่
อีหน้าพี่เอ่อวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้
เว้ย
เออ
ไปแดงครับไปแดง
ตายตายหนึ่งโดมินิก
แอดว่าไงโจ
ตายอะไรอะไรไปฝึกยิงมาใหม่นี่หนู
อะไร
ตายสอง solo queue
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วลูปที่แตกโฟกัสหน่อยนะอ๋อเฮียเจ็บ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตายลูกแตกตาย
You give me this energy. It is like you set me free. Chasing highs to stay alive. But if I'm with you, I'll survive. So hold me close into the night, 'cause I need you to stay.
เอฟซีออกแล้วเข้ามาข้างก็จบ
กูเล่นเอง
ไม่น่าใช่ จี ที
อีมันอีชิดบ้านอีชิดบ้าน
เออ
ไม่ใช่หรอกกระจอก
เนี่ยโดนแถบนั่นแหละ
แต่อีกแล้ว
ไม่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 กับดักกับดักแถบแถบแถบ
Can I get closer? Just for motivation. Can I be around you for motivation? Just a little while. A simple question. Can I get closer? Just for motivation. Life is hard the way it is, but with you it's easier. Follow me into the night. Without you, I'm falling deeper. Stay a bit
ระวังมันย่องเข้าบ้านนะมีใครเฝ้าอยู่บ้านที่ใต้
ตรงตรงรูแตกตรงรูแตก
ไอ้น้อง
ตา
คุณโจ
ไม่ไม่ไม่ เอ็น อี เอ็น อี
ครับ
อะไรนะนัท
ทีอีมีคนเข้าไปแล้ว
ฮะ
เอ้ยมีคนมาเยเต้ที่อีวิ่งเข้าพี่
ทีอีมีคนวิ่งเข้าไปแล้ว
เข้าบ้านเหรอ
ใช่ใช่มาเจเต้
ตาย E F H
Can I get closer? Just for motivation. Can I be around you for motivation? Just a little while. A simple question.
เขามาเล่นบ้านเรา
ตาย
มามามา
เขา
ตาย
เฮ้ยพุ่ม
E F ไม่ชอบกินผัก
เอสตัวนึงเอสซี
ฮะฮะ
พุ่มเอสซี
แป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวเข้าคุยก็ได้
ไม่ตัว ชุดพราง
เขา
ตาย
เลท
E F
ว่าได้ไว้บ้านหนึ่งให้เราย้ายเข้าไปที่นั่น
เฮ้ย
Motivation, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Can I be around you for motivation? Just a little while. A simple question. Can I get closer? Just for motivation. Can I be around you for motivation? Just a little while. A simple question. Can I get closer?
Just for motivation.
เข้าไม่ได้แล้วเหรอครับ
อดเล่นกับบ้านเพื่อนรักกูเลย
เออ
มันอยู่ต้นไม้ E
อ๋ออยู่เนินบนเนิน
มันสร้าง
ใช่
มันสร้างเตียงไว้มันสร้างเตียงไว้หน้าบ้านเราอันนึง
พี่ตั้มเจ็ดตัวเหรอพี่อ๋อ
ตาย E F Y
ต้นน้อยยังไม่ตายใช่ไหม
ตาย E F ตายแล้วต้นไม้ตายแล้วตายคู่เลยกระสุนจะหมด
ปวดจริง
เออขอขอยืมกระสุนบาเลตในตู้นั้นหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ตู้นั้น
ว่าอะไรอยู่ที่
บาเลตเอ็น
N E
N E
เออ N E ใช่ใช่
ตาย N E ตาย
สวย
สวยอ้าวถูกเตะ
โคตรสวยอะกำลังมันเลยอะ
กำลัง
โอ้ยโดนสัตว์
ใช่พี่พี่พี่นอนอยู่หลังรถอะไถได้ถอดชุดอุ้ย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 โดนแล้วกูอุ้ยอุ้ย
ตายตายตาย
เออมีชุดเทาชุดเทา
อ๋อโอเคตายที่เราตาย
สวย
สองตัวนะพี่สองตัวนะเทาตรงนั้นมันดึงดึงยังไงไม่รู้
S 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 E S E
ไม่ได้เป็นพี่คนเดียวเหรอ
ไม่เป็นผมก็เป็นพี่
เอส อี ตาย
โอเคสวย
กูขาดอะไร
บอกแล้วอย่า
ตอนวิ่งไถ่แล้วเราไปทำ
อย่าให้อย่าให้กูมีของ
กระตุกหน่อยเฮ้ยมาอีก S E มาอีก
มันไม่ใช่แหลก
ใช่ใช่เออลงลงกำลังลงไปใต้
ดึงจัดอะ
ดึง
ตายโอ้โหดูใบบอยกำลังวิ่งเลย
อุ้ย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 เจาะอุ้ยเจาะอุ้ยอุ้ยเจาะเสียท่าแล้วกู
ขอขอ
ตายแล้ว
ขอกระ
บ้าตาย
ตายโรบคอป
ตายโอเค
โปก่อนเหี้ย
เราเราอย่าปล่อยเพื่อนตายดิ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเหยียบหญ้าวะ
เอลิเมนต์เต็มแน่เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครเหยียบหญ้าอ๋อ
อิลิเมนต์เต็มใช่ไหมเนี่ย
เตียงมันน่าจะอยู่ S E แล้วชอบชอบวิ่งไปเล่น S อะ
ใช่
เห็นหลายตัวแล้ว
กูถอดเสื้อผ้าดีกว่ากูตายเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยมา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 
หนูมีเขียวมีเขียวแล้ว
ตายสวย
แก้ผ้า
แล้วพี่เอามาก็ได้
ดูดูใบบอย
แก้ผ้าแล้ว ตัวผมแก้ผ้า
เอ้ยขาดอีกห้า
ตาย E S H
โยซ้ายมือผม
ขายอยู่
ตายคารถไปลม
ไอ้
ต้าขวามือ
ไว้
ต้า
โซโลคิว
มีคนลงใต้มีคนลงใต้
ปะหมดแล้วนะบ้านปะเรียบร้อยเมื่อกี้โยห้าทั้งลูกทั้งทั้งรั้ว
โอ้ยตรงตรงนี้เจ็บใกล้ๆรถฝั่งนี้
ตัวหน้ารถมาอยู่นั่นแหละต้าอยู่เองอยู่
เล่นแล้วโว้ย
ใช่พี่ตั้มพี่ต้าพี่ยังดักอยู่ไหมพี่
ที่จากอุ้ยอุ้ยอ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ดักแล้ว
คุยแล้วแม่งจะดึงอยู่นั่นไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดักแล้ว
กำลังหาที่ดักโดนข้างหลังหันหลังแล้วโดน
เอส ดับเบิลยู ยิงมาสไน
เอ ดับเบิลยู
W อีกแล้วเหรอ
เอส ดับเบิลยู เสียงออกขวาเลย
ไม่ไหวแล้วเลือดหมดผมอะ
พี่เป็นได้ยินทางนั้นนะ เอ ดับเบิลยู อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่นี้
ใช่นะ
มึงเห็นตัวไหน
เห็นแล้วทางใต้มันกำลังวิ่งไปถึงถนนละ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
กูปะวะกูปะวะหัวแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้โล้นไอ้โล้นชุดสูท
โอเค
วิ่งไปใต้แล้วนะ
กูหัวแดง
แม่ง
กูหัวแดงเสื้อเทานะ
ไหนวะ
ต้นไม้
ไอเนี่ยต้นไม้ต้นไม้ยอดฮิตอ่ะมาอีกตัวนึงแล้วน่ะ ตาย ยาตะวัน
เอาศพให้
ไหนมาฮะเหี้ยอะไร
พี่
เคลียร์ไปหนึ่งตัวมาเลตอะ
ตายตายโรบอคอป
เอ็นดีมันมันกระตุกมันกระตุกเห็นตัวมันวิ่งอยู่แต่
แล้ว อ๋อกระสุนหมดไอ้สัตว์เห็นมึงแล้วแท้
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
มันนอนอยู่กับที่เลยใช่ไหม
ใช่
ตายยังตายยัง
เฮ้ย
หัวแตก
เฮ้ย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  เอ ดับเบิลยู ไปหนึ่งตัวนะ
เฮ้ยเฮียไม่ตายทีวะ
ต่อตรงนั้นเนี่ย มันหินบั๊กนี่หว่ายิงไม่โดน
เออ ยิงไม่โดนแม่งสักทีเนี่ย
เอ ดับเบิลยู เหรอแก๊ป
S E E เนี่ย
ตาย
เนี่ย
ตอนไหนตายโน้ โอ้โหโล้น
เหนื่อยละ
ตัวเดิมเนี่ย
โอ้ยเอ้ย
<laughs>
หายไปไหนแล้ววะมันจะเต้อ๋อ
เอ้ยใครเปิดประตูทิ้งไว้
หมดไปแปดนัดเก้านัดไอ้สัตว์
เอาแล้วอุ่นรู้แล้วเหรอ
เฮ้ยใครจะทักปากว่าหน้าผมหน้าผม
มีคนเดิน
เนี่ย
ตายเอฟไว
ใครป่ายิงนะ
เห็นแล้ว
ตาย
สวย เออไอ้แก๊ปใช่ไหมที่วิ่งเข้า เอ็น อี ที่ใส่แรงเกงขาว
มันระเบิดแล้วนี่
ใช่พวกเราอยู่ตรงนี้หมดเลยตอนนี้ นี่บ้านเล็กมันนะผมเนี่ยเว้ย แต่เราก็คือเก็บไป
เฮ้ยกูโดนต้า โอ้โหไอ้เหี้ยกูวิ่งผ่านชาติไม่ยิง
เห็นแล้วไอ้ตัว
มันยิงมันยิงผมก่อนด้วยนะเมื่อกี้
พี่บอสพี่บอสมันหาจุดยิงพี่อ้าวพี่บอสตาย
กูตายแล้ว
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว นั่นแหละ
พี่บอสถึงก่อน
โอ้ยบั๊ก
ผ่าคอ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
ไม่ตาย
แป๊บนึง
พอแล้ว
โอ้ระเบิดปะเนี่ย
โอ้เอาของมาแล้วมั้ง
ตายตายตายโรบอคอปอุ้ย
ของในรถไหน
รถมันรถมัน
ไอ้สัตว์
บิวไอ้เหี้ย แล้วพี่ เอ ดับเบิลยู
โอ้ยไอ้เหี้ยกำลังจะยิงคนขับได้อยู่เลย
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
ระเบิดรถก่อนระเบิดรถก่อน
โอเคโอเคโอเค
เอ ดี โฟเอาไปยัง
เอา อาร์ พี จี มา
อาร์ พี จี ก็ได้ อาร์ พี จี ก็ได้ จ่อบ้านขนาดนี้
รถมันอยู่ไหนล่ะ
นี่ไอ้หน้าพี่เนี่ย
มุมจุดโดดอ่ะ
อ๋อนี่หน้าพี่นี่
แล้วรถนี่คือรถไทยที่อยู่
รถมันรถมัน
บึ้มแล้วเอ้ยบึ้มปะวะทำไมยิงแล้วไม่
เบิ่ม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 เอ้าไม่สไนยิงได้ไงวะ
เออนั่นแหละงงอ่ะ
แน่ๆเลยอันนี้คือรถมันใช่ไหมพี่ของผมเนี่ย
ตายตายตายละ
อีอีมีคนวิ่งลง
มามาวิ่งวิ่ง
พี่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 
พี่พี่ตั้มพี่ตั้ม
เอ้ยอย่ายิง
โอเคโอเค
โดนปะ
โดนไหมพี่
โดนเฉียดโยกหลบทันพอดี มีตาทิพย์อะตาที่แบบมองแล้วเฉียดเดี๋ยวต้องโดนยิงแน่เลย
ขอโทษครับ
โยกก่อนเลย
ขอโทษครับ
ปอนไปดูตรงนั้นหน่อยดิปอนดูรถเอ้ยเจไดดูรถขวาหน่อยดิ
โอ้ยโอ้ยโดนยิง โดนยิงโดนยิงโดนยิง
โอ้ยแหลกโอ้ยยิงชิบหาย
ตั้มมีตัวตามพี่มาอยู่นะ
โอเคแป๊บนึงดึงจนแบบหงุดหงิดแล้วเนี่ย
ซูมสิไอ้สัตว์
ตัวใกล้อะดิฟ
นัด อยู่ไหนวะใกล้เลยแต่มองไม่เห็น
ผมจะตายว่ะ
บาเลตยิงกูจากไหนอีกวะไอสัตว์เดี๋ยวกูดูคิวฟีดดิ
ต่อได้แล้วมา
โอ้ยแหลกจัดไอ้เจอแล้วเจอแล้วขวามือพี่ขวามือพี่พักปืนสิลูกลูกพักปืนสิลูกทำไมลูกไม่พักปืนมึงแหลกอะไรขนาดนี้เดี๋ยวกูก็ตายหรอก
เฮ้ยเจไดเจไดมีตัวอ้อมขวา
โอ้อะไร
พี่อยู่ไหน
เนี่ย
พี่อยู่ไหน
แหลกขี้อะไรขนาดนี้โอ้มึงยิงชิบหาย
พี่ใต้
พี่ตั้มอยู่ไหนพี่
เรามาตายแล้วมันตายแล้วที่ใต้ใต้ตรงตายเหมือนกัน
อ่าตัวอุ้ยตายวะ
กระเพกกระเพกตัวนึงนั่นแหละตาสามมัน
วิวป่ะ
ตายตายตายโรบอคอป
ตามีปืนเหลือป่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่ต้องยิงหยุดยิงหยุดยิง
ผม
เอาเอาเอารถมารับของเลยเอารถมาเอาของเลย
อะไรนะ
วิวว่าวิวตายยัง
เฮ้ยใกล้บ้านใกล้บ้านเลย
เหลือตัวหนึ่งตัวที่ยิงผม
ใกล้บ้านใกล้บ้าน
นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนู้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 นนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นนะนะ
อยู่แถวรถนี่
ใช่ใช่ใช่มันมันวิ่งลงมาแล้วตอนแรกมันอยู่ข้างบนโอเคสวยชื่ออะไรชื่ออะไรโดมินิสป่ะหรือว่าอีกตัวอื่น
เจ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 
โอเค
เนี่ยตำแหน่งรถมันก็ได้นะ
วิว
โดนจากข้างหลัง
นี่เชี่ยเอ้ยข้างหลังสัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยกูตายก่อนอีกเลย
ตายก่อนไรกูตายก่อนพี่ใต้พี่ใต้
I haven't seen the weather blowing past never, whenever surrender. Holding my breath till I will make it through. It's in my blood, built to it just like you told it. But we're getting salted. I give 'em hell, they're gonna head on the steep.
ไปดิมันไม่มีล้อแล้ว
นี่นี่
นี่นี่นี่หินหินหิน
ตายตายตายหนึ่ง
ของของของเจ๊ง
เหลือใครบ้าง
นี่เดินแล้ว รถข้างนอกเราเคลียร์แล้วใช่ไหมสนามบ้านเราอะ
ใช่เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้คือจีเอ็นเขาไม่เล่นกับเราแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ คือตอนนี้เขาเล่นกับแอดอยู่
ไม่ เฮ้ยมีตัวชิดบ้านใคร
บอกว่า
เรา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 
ไม่ถ้าถ้าไม่เล่นก็จะไปก็จะไปหา วาย ที
โจโจมาตึงตรงรถหน่อยเอารถไม่กลับ
โอ้ โห อาร์ พี จี อาร์ พี จี เต็มรถเลยทุกคน
เราของมาจากไหนวะ
เนี่ยรถรถมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ย
อาร์ พี จี เต็มก